ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire อีกแล้วนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนยังจำกิจกรรมเมื่อวานได้หรือเปล่านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะที่แบบว่าพี่เปิดให้โหวตไปนะครับเนาะมีคนได้เล่นหรือเปล่านะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเมื่อวานนะครับเนาะน่าจะได้เล่นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์นะครับเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่แบบว่ามาร่วมเล่นสนุกนะครับเนาะก็เลยแบบว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ได้หมายเลขชนะแล้วนะครับก็คือจะเฉลยในคลิปนี้แหละครับเนาะแล้วก็จะแจกในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดฟรีนะครับเนาะคลิปนี้มีแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่จะมาสอนหาโทเค็นตัวใหม่หรือว่าสอนเล่นกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็คือแบบว่ายังเล่นไม่เป็นเลยนะครับก็เลยแบบว่าจะมารีวิวในส่วนของของฟรีนะครับที่แบบว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้แจกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะมีทั้งโค้ดแล้วก็มีทั้งของฟรีๆนะครับเนาะที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้รหัสนะครับเนาะก็คือคนที่ได้รหัสนะครับเนาะพี่ได้แล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับเนาะก็พี่สุ่มคอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นคอมเมนต์ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่เลือกคนไหนนะครับได้รหัสจากพี่ไปนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าได้รหัสเมื่อวานนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นรหัสฉลองครบรอบนะครับเนาะไม่ใช่ครบรอบนะครับเนาะก็คือเป็นรหัสฉลองครบ สามแสนคนติดตามนะครับเนาะก็น้องคนนี้ได้ไปนะครับเนาะก็คือแบบว่าเขาดีใจมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าเขาติดตามพี่ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับเนาะเราก็ติดตามทุกคลิปนะครับพี่ก็เห็นมาคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับเนาะก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับพี่แจกรหัสให้แบบฟรีๆนะครับวงน้องก็มีของครบทุกอย่างนะครับเนาะสามารถไปเล่นได้เลยนะครับเนาะแล้วก็หมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องพี่ขอแจ้งเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับเนาะก็จะเปามาเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ก็คือคลิปนี้ไม่แจกโค้ดแน่นอนนะครับเนาะก็หมายเลขหนึ่งที่ชนะนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่แบบว่าจะไปแจกโค้ดฟรีนะครับเนาะพี่ขอมารีวิวกิจกรรมตัวนี้ก่อนนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือมีหลายคนนะครับที่แบบว่ายังเก็บโทเค็นไม่เป็นยังเล่นไม่เป็นนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องเล่นจุดไหนบ้างเก็บโทเค็นจากไหนบ้างนะครับเนาะแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เลยแบบว่าพี่นะครับเนาะก็คือไม่มีเวลาเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะพี่ก็ออกมาต่างจังหวัดนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะมารีวิวนะครับเนาะก็เลยแบบว่าวันนี้พี่ได้กลับมาบ้านแล้วนะครับเนาะก็จะรีวิวแบบตัวเต็มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าเราไม่มีโทเค็นด้านบนนะครับก็ถือว่าจะไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะก็เป็นโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเราก็ถ้าเรามีโทเค็นตัวนี้แล้วนะครับเนาะเราก็ต้องได้มาเล่นจุดนี้นะครับเนาะก็แบบว่าผลของการต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็มาเล่นจุดนี้นะครับเนาะเราก็ให้เราสะสมแต้มหัวมือนะครับเนาะเพื่อรับของฟรีๆนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าถามว่าโทเค็นหาได้จากไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ สำหรับโทเค็นนะครับเนาะหาได้ง่ายๆเลยนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของโหมดทั่วไปนะครับเนาะโหมด rank แล้วก็โหมด ซี ซี นะครับเนาะแล้วก็ภารกิจรายวันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือสามารถเล่นโหมดทั่วไปรับได้นะครับเนาะก็เก็บได้ตาม map เลยนะครับเนาะหนึ่งเกมสามารถเก็บได้ไม่เกินยี่สิบอันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าสายดัน ซี ซี นะครับเนาะช่วงนี้ก็ re-rank ด้วยนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายดัน ซี ซี นะครับเนาะก็คือจะได้เกมละสองอันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีภารกิจรายวันด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าภารกิจรายวันนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้เยอะด้วยนะครับวงน้องสำหรับภารกิจรายวันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆนะครับวงน้องก็ภารกิจรายวันก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของให้เรา login นะครับเนาะเราก็เล่นให้จบสามเกมนะครับเนาะทำ damage ให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับเนาะหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย damage นะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็สังหารศัตรูให้ได้สามคนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็ Booyah ให้ได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะพี่แนะนำก็คือให้ไปเล่นในโหมด ซี ซี นะครับเนาะให้ครบสามเกมแล้วเราก็จะได้รับทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้เป็นเทคนิคลับเลยนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากได้ภารกิจรายวันนะครับเนาะให้เราไปเล่นโหมด ซี ซี นะครับเพราะว่าโหมด ซี ซี นะครับเนาะถ้าเราเล่นชนะประมาณสามตานะครับเนาะก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมในนี้นะครับมีการ Booyah ด้วยนะครับเนาะก็ Booyah ได้หมดเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ rank นะครับเนาะหรือว่า Booyah ซี ซี ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะธรรมดาหรือว่า rank ก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับวงน้องก็สามารถนะครับเนาะเล่นกิจกรรมหรือว่ารับภารกิจรายวันได้ตรงนี้นะครับวงน้องถือว่ารับง่ายๆเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมสามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับจนถึงวันที่หนึ่งนะครับเนาะเดือนหน้านะครับวงน้องก็สามารถรับในส่วนของบัตรเพชรได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับเนาะแล้วก็ skin ระเบิดแล้วก็ตัวละครที่สามารถปลุกพลังได้นะครับเนาะก็เป็นอันฟาโลนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะตัวละครนะครับวงน้องก็มีแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดฟรีด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของซุดฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะก็คือเป็นภารกิจจากเมื่อกี้ที่พี่รีวิวไปนะครับเนาะเราจะต้องได้มารับตรงนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าจะได้ชุดผู้หญิงแบบฟรีๆนะครับเนาะส่วนซุปเปอร์ไซก็รอเติมได้เลยนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะแต่จะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบสายเติมนะครับวงน้องแล้วก็ของฟรีนะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับเนาะแล้วก็สเก็ตบอร์ดก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของเหรียญปลุกพลังเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ skin รถ skin ร่มนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะแต่ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับเนาะแค่นี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับเนาะเรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็คงรอคอยแล้วนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ ลูกซองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซอง Dead Eye นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของลูกซอง Dead Eye นะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับสำหรับโค้ดนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไปทำมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็คือถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปใส่นะครับเนาะแล้วขึ้นคำว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ามีคนใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่ต้องมาบอกว่าโค้ดใช้ไม่ได้นะครับเนาะก็คือถ้าขึ้นแบบนี้ถือว่ามีคนได้ไปแล้วน้องมาช้านะครับเนาะถ้าอยากได้ก็รอ อี พี ต่อไปนะครับเนาะทุกวันอาทิตย์พี่แจกแน่นอนนะครับเนาะก็ต้องมาให้เร็วขึ้นนะครับเนาะถึงจะได้นะครับผมเนาะเพราะว่าพี่แจกทุกๆนะครับเนาะก็คือสิบนาฬิกานะครับเนาะสิบนาทีอะไรประมาณนี้นะครับพี่มาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่พี่จะแจกในตอนนี้นะครับเนาะกำลังจะแจกนี้นะครับก็คือมีโอกาสใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะแต่คนที่ได้ก็จะมีโอกาสได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะถ้าให้พี่แจกทั้งหมดนะครับเนาะพี่ก็แจกไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าให้ทุกคนนะครับเนาะมีโอกาสใส่ได้ทุกคนดีกว่านะครับเนาะแล้วก็คนไหนได้ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาสำหรับเรื่องโค้ดนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่เชื่อว่าถ้าพี่เอาโค้ดขึ้นมานะครับเนาะทุกคนต้องไปใส่โค้ดแล้วก็ไม่ดูคลิปพี่แน่เลยนะครับเนาะก็พูดก่อนละกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งที่ละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่เอาโค้ดขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับวงน้อง นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับน้องพี่เอาขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับเนาะก็คือเรียกว่าไปใส่ได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนี้นะครับเนาะเมื่อใส่ได้แล้วนะครับจะเข้าตรงแต่งตัวหรือว่าอาวุธเลยนะครับเนาะจะไม่เข้าตรงข้อความนะครับน้องๆก็สามารถไปเปลี่ยนแล้วก็ใส่ได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองเดดไอนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าลูกซองเดดไอนะครับเนาะไม่ได้หาง่ายๆแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะคนที่ได้ไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าโชคดีละกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะก็คือถ้ายังไม่ได้โค้ดจากพี่นะครับเนาะก็ขอมาได้เลยนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะถ้าอันไหนมีผลโหวตเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกอันนั้นให้ละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับรีบขอมาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์พี่จะมาแจกให้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้จากคลิปนี้นะครับก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกบัตร Garena ให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่เพิ่งแจกไปเลยนะครับเนาะเมื่อสองวันที่แล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาแจกอีกละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องทำตามที่พี่บอกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ต้องต้องทำตามกติกานะครับเนาะก็มีกติกาให้ทำนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะไม่ยากจนเกินไปแน่นอนนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปของพี่ก็จบไปเพียงประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอันนี้สำคัญเลยนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่จริงๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันเวลาพี่แจกของจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย